สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงมีโปรลับจากแบรนด์เชียร์โทโร่มาบอกแฟนเพจกันค่ะ
หิมพานต์อบ อัลมอนด์อบ ราคาแค่หนึ่งบาท ฟรีค่าส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง
รายละเอียดท้ายคลิปค่ะ ขอจัดเมนูให้เขาหนึ่งเมนูก่อนเลยนะคะมะพานอัลมอนด์ผัดพริกเผาใส่เอ็นไก่กรอบเตรียมผักของเราเรียบร้อยแล้ว
หิม จัด
ก็นำผักของเราไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนเลยนะคะส่วนของเอ็นไก่ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วยค่ะส่วนของพริกหวานกดคั่วเขาลงไปแล้วดึงออกแบบนี้นะคะ
ใน ใน
ถ้าลูกที่สดๆอยู่จะดึงออกง่ายค่ะ ถ้าลูกที่ไม่สดจะดึงออกยากนะคะนี้หญิงจะใช้พริกหวานทั้งสามสีเลยนะคะ
วัน
เพื่อความสวยงามตอนผัดค่ะ ใช้ทั้งสามสีผัดออกมาจะสีสวยเลยค่ะหั่นตามหญิงแล้วเอาไส้เขาออกแบบนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ
เพื่อความสวยงามค่ะ หั่นจนหมดเลยนะคะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วหญิงก็จะเอาไปล้างผ่านน้ำเพื่อเอาเม็ดเขาออกให้หมดค่ะส่วนของหอมใหญ่ก็หั่นให้เป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ค่ะ
ใน
ต้นหอมก็หั่นให้เป็นท่อนใหญ่ๆตามหญิงแบบนี้ได้เลยค่ะ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใส่จานไว้ก่อนนะคะ มาหั่นพริกไทยต่อเลยค่ะ และต่อด้วยการเด็ดใบมะกรูดเตรียมรอไว้แบบนี้นะคะ เอาพริกแห้งมาเตรียมรอไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปทอดกันค่ะหญิงก็จะเอาแป้งทอดกรอบมาโรยใส่เอ็นข้อไก่แบบนี้นะคะคลุกเคล้าให้เข้ากัน
และ
แล้วเราจะเอาไปทอดกันค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเปิดไฟกลางนะคะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วใส่เอ็นข้อไก่ลงไปทอดแบบนี้ได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้หญิงจะทอดจนกว่าเอ็นข้อไก่ของหญิงจะสุกเหลืองกรอบน่ากินเลยนะคะ ต้องคอยหมั่นคนดูเรื่อยๆด้วยนะคะ ระวังจะไหม้ค่ะ สีสันเหลืองกรอบน่ากินแล้วตักขึ้นพักไว้ก่อนได้เลยค่ะ และหญิงก็จะนำใบมะกรูดลงมาทอดต่อเลยนะคะ ตามด้วยพริกแห้งลงทอดค่ะ ใช้ไฟกลางในการทอดนะคะ ทอดแค่แป๊บเดียวค่ะ เริ่มกรอบแล้วตักขึ้นได้เลยนะคะ ใช้กระทะเดิมเทน้ำมันออกให้เหลือเล็กน้อยเทียมลงผัดให้ส่งกลิ่นหอมน้ำเปล่าเล็กน้อยตามด้วยหอยซีอิ๊วขาวดี
ใช้ ใส่กระ เติม ซอส รส
น้ำตาลมะพร้าว คนส่วนผสมให้เข้ากัน และใส่น้ำพริกเผาลงไปแบบนี้ค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ รอให้น้ำงวดสักเล็กน้อยค่ะ ชิมรสดูหญิงขอใส่น้ำมันหอยลงไปเพิ่มเติมเล็กน้อยนะคะอร่อยแล้วใส่ผักของเราตามลงไปเลยค่ะ
อร่อย
หอมใหญ่พริกหวานพริกไทยใส่ลงไปก่อนเลยนะคะ ในขั้นตอนนี้หญิงจะผัดผักให้เขาสุกสักเล็กน้อยก่อนนะคะ และหญิงก็จะตามด้วยเอ็นข้อไก่ที่เราทอดกรอบไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ
วันนี้
หญิงจะลองใส่เม็ดอัลมอนด์อบกรอบลงไปผัดด้วยค่ะ ตามด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบกรอบ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ดูจากคุณภาพของวัตถุดิบวันนี้แล้วอร่อยแน่นอนค่ะ จากนั้นใส่ใบมะกรูดทอดและพริกทอดตามลงไปได้เลยค่ะ ปิดท้ายด้วยการโรยต้นหอมหั่นท่อนลงไปแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนนี้หญิงจะผัดแค่นิดเดียวนะคะ ผัดแค่ให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีค่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูมะม่วงหิมพานต์และอัลมอนด์อบกรอบผัดพริกเผาใส่เอ็นข้อไก่กรอบของหญิงในวันนี้ค่ะ
เม็ด
ชื่อเมนูนี้ก็จะยาวๆหน่อยนะคะ เพราะหญิงก็คิดไม่ออกค่ะว่าเขาต้องชื่อว่าเมนูอะไร แต่น่าทานและก็อร่อยแน่นอนค่ะ เมนูนี้หญิง confirm ไปค่ะ ไปชิมเมนูนี้และไปบอกโปรลับกันค่ะ วันนี้แบรนด์เชียร์โทโร่เขาฝากหญิงมาบอกโปรลับค่ะ อัลมอนด์อบกรอบ หิมพานต์อบกรอบ ที่หญิงถือถุงใหญ่ๆอยู่นั้นนะคะ ราคาแค่หนึ่งบาทค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ ราคาแค่หนึ่งบาท ฟรีค่าส่ง ฟรีเก็บเงินปลายทาง สิทธิ์ในการใช้โปรนี้นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยโหลดแอป Shopee หญิงแนะนำให้โหลดแอป Shopee ใช้สิทธิ์ซื้อในราคาหนึ่งบาทเลยนะคะ
และ
โทรศัพท์พ่อแม่ลุงป้าน้าอาเอามาโหลดให้หมดค่ะ ได้ถุงใหญ่แบบนี้เลยค่ะ และหญิงจะบอกว่าคุณภาพเขาดีมากๆเลยค่ะสำหรับแบรนด์นี้ สินค้าแพ็กเกจมาอย่างดีเขาให้ถุงใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ อบกรอบอร่อยแบบธรรมชาติไม่ใส่เกลือนะคะ กินเพลินมากเลยค่ะ เอามาทำเมนูนี้ก็อร่อยการสั่งซื้อก็ง่ายมากๆเลยนะคะ
ส่วน
ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาที หญิงจะทิ้งลิงก์รายละเอียดโปรโมชั่น และการสั่งซื้อไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ อย่าลืมใช้โปรลับนี้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ